วันนี้พี่มิ้นมาติดตามอาการหลังจากทำตาค่ะ แล้วก็เสริมจมูกไปด้วยสองอาทิตย์เนาะโอเคสวยยัง
สวยมาก
โอ้มีแต่คนชมใช่ไหม
ชีวิตแต่คนชอบ
แล้วแต่จมูกก็สวยแอบเติมปากไปด้วยนิดนึงอ่ะดูตากันหน่อยค่ะหลับตาค่ะ
สวยทุกอย่างมันรับอะ อืม
นี่คือแผลสองอาทิตย์นะ เดี๋ยวแผลจะดีกว่านี้มากๆ เพราะเดี๋ยวเราจะให้ยาไปตอนครบเดือนหนึ่งลืมตาจ้า สวยมีเสน่ห์ งานปัง แฟนมา
อืม
อ่ะเดี๋ยวดูจมูกกันหน่อยให้มิ้นเงยหน้า เนี่ยดูดิ ไม่ต้อง open ก็ได้ขนาดนี้ ก็พอไป
อืมอืม
open ทำไม ก้มหน้านิดนึงโอเค อันนี้คือทรงตอนสองอาทิตย์ ข้างก็สวยอยู่แล้ว แล้วมันก็รับกับจมูกทรงจมูกพอดี feedback เป็นไงบ้าง
ชอบชอบมากคือแบบทุกอย่างมันรับกันเนาะแบบชอบจุดส่องกระจกบ่อยขึ้นอ่ะชื่นชมหน้าตัวเอง
ชอบ เฮ้ยแต่แต่งหน้าได้แล้วนะ แบบว่ากรีดเอ้ย
อ่ะแต่งบ้าง
วันนั้นอยู่ก็แต่งนี่ที่งาน
แต่งแต่งทุกอย่างแต่งจัดเต็มแต่วันนี้แบบอยากปล่อยให้มันออกซิเจนเข้าหน้า
อ๋อโอเค ออกซิเจน โอเค โดยรวมก็ดีค่ะ